เมื่อหญิงสาวเผ่าพันธุ์ภูตคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียหมู่บ้านจากการกวาดล้าง แม่ของเธอจึงฝากฝังไว้ก่อนตายว่าให้นำดาบแห่งอำนาจหนีไป แล้วมอบมันให้กับชายที่มีชื่อว่าเมอร์ลิน เรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป เชิญไปหาคำตอบกันเลยครับกับซีรีส์เรื่องมนตราต้องสาป วันนี้ผมมีแว่นกรองแสง OPHTUS รุ่น Zero มาแนะนำครับ ซึ่ง OPHTUS Zero รุ่นนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยป้องกันดวงตาของเราจากแสงสีฟ้าเท่านั้น แต่ตัวเลนส์ยังเป็นรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Retina X Amber เป็นเลนส์ที่เคลือบด้วยสีเหลืองอ่อน เพื่อช่วยปรับความคมชัดของภาพให้สบายตาในขณะที่สวมใส่ อีกทั้งยังมีความแข็งแรงและทนทานสูงมาก ซึ่งมันสามารถบิดงอได้ตกไม่แตก ซึ่งผมก็ทดลองมากับตัวแล้วครับ ขนาดเดินเหยียบมาแล้วมันก็ยังไม่ยอมหัก รับรองสบายใจได้เลยสำหรับคนที่ชอบทำตกบ่อยๆถ้าหากใครอยากสั่งซื้อก็กดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย และถ้าใส่โค้ด INTINC ไปด้วยก็จะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาท เห็นข้อดีขนาดนี้ก็อย่าลืมไปสั่งซื้อมาสวมใส่เพื่อปกป้องดวงตาของเราด้วยนะครับ หลังจากที่นิมุยได้แอบไปฟังแผนของคาเดน พอกลับเข้ามาถึงยังสถานพยาบาลแล้ว เธอก็คิดจะใช้วิธีรักษาแบบภูตในการรักษาชายคนนั้น เพราะถ้ายังปล่อยไว้แบบนี้ยังไงเขาก็ต้องตาย และพวกมอร์กาน่าก็จะถูกอัศวินแดงจัดการไปด้วย จากนั้นพอนิมุยได้ใช้วิธีของเธอในการรักษา ในที่สุดชายคนนั้นก็ได้ฟื้นกลับมามีสติอีกครั้ง ซึ่งหัวหน้าแม่ชีก็ผ่านเข้ามาเห็นพอดี แล้วรู้ว่าวิธีรักษาแบบนี้มันคือวิธีของพวกภูต จึงสั่งให้นิมุยรีบเช็ดมันออกเดี๋ยวนี้ เพราะถ้าพวกอัศวินแดงเข้ามาเห็นจะต้องเกิดเรื่องแน่ และทันใดนั้นบาทหลวงคาเดนก็เข้ามาหาในห้อง เพื่อจะสอบถามแม่ชีนอร่าว่ามีสาวหน้าใหม่เข้ามาที่สำนักหรือเปล่า เพราะตอนนี้เขากำลังไล่ทำลายหมู่บ้านของพวกภูต แต่มีพวกมันบางรายที่สามารถหนีรอดไปได้ หัวหน้าแม่ชีจึงบอกคาเดนไปว่าเธอจะไม่ให้ที่หลบภัยกับพวกนั้น และตอนนี้ยังไม่มีหญิงสาวคนใหม่เข้ามาเลย พอคาเดนได้ทราบแบบนั้นเขาจึงสั่งให้พาแม่ชีทุกคนมารวมกัน แล้วเขาจะสอบถามพวกนางไปทีละคนเพื่อให้แน่ใจ ว่าที่นี่จะไม่มีศัตรูแอบเข้ามาได้ จากนั้นพอคาเดนได้กลับออกไปแล้ว หัวหน้าแม่ชีจึงบอกให้นิมุยออกไปตามตัวมอร์กาน่ามาหาเธอ แต่ว่าพอนิมุยได้ออกไปหาจนเจอกับมอร์กาน่า เธอก็เห็นว่าตอนนี้นางกำลังพลอดรักอยู่กับแม่ชีอีกคนที่ชื่อว่าซีเลียอยู่ นิมุยจึงเข้าไปบอกมอร์กาน่าว่าตอนนี้หัวหน้าแม่ชีอยากให้กลับไปก่อน ซึ่งเธอรับปากว่าจะไม่ไปบอกใคร เรื่องที่มอร์กาน่ากำลังแอบคบอยู่กับซีเลีย ต่อจากนั้นในระหว่างที่มอร์กาน่ากำลังจะกลับไป นิมุยก็ได้แอบเข้าไปยังห้องประชุมของคาเดน แล้วขโมยแผนที่ของหมู่บ้านภูตที่กำลังตกเป็นเป้าหมายไปเผาทิ้ง เพื่อทำลายแผนการที่พวกอัศวินแดงกำลังวางเอาไว้ ส่วนทางฝั่งของอาเธอร์ ในตอนนี้เขาได้กลับไปยังเมืองกลาแม เป็นเมืองเก่าของเขาที่เคยอาศัยอยู่เมื่อตอนเด็ก เพื่อจะขอเข้าพบกับเซอร์แอคเตอร์ที่เป็นลุงของเขา และยังเป็นถึงผู้ปกครองของเมืองแห่งนี้ ซึ่งพออาเธอร์ได้เข้าพบกับเซอร์แอคเตอร์แล้ว เขาก็บอกว่าสาเหตุที่ต้องมาที่นี่ ก็เพราะอยากจะให้ลุงช่วยสนับสนุนในการลงแข่งศึกประลองดาบ เพื่อที่เขาจะได้นำชื่อเสียงมาให้แก่วงตระกูล จากนั้นอาเธอร์ก็เอาดาบที่เขาขโมยมาให้ลุงได้ดูพร้อมกับโกหกว่าเขาได้ไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มาจากตระกูลผู้ร่ำรวยและนางก็กำลังจะถูกพวกอันธพาลในเมืองฮอกบริดจ์ทำร้ายเขาจึงเข้าไปช่วยนางคนนั้นไว้แล้วนางก็มอบดาบเล่มนี้ให้เพื่อตอบแทนแต่ทว่าพอเซอร์แอคเตอร์ได้พาอาเธอร์เข้าไปในโรงเหล้าจู่ๆบอสก็ได้เดินทางมายังเมืองแห่งนี้แล้วบอกความจริงทั้งหมดให้กับเซอร์แอคเตอร์ได้รู้ว่าที่จริงแล้วอาเธอร์เป็นพวกที่ชอบโกหกและตอนนี้อาเธอร์ก็กำลังติดหนี้เขาอยู่ถึงสามร้อยเหรียญเงินแถมดาบเล่มนั้นก็ขโมยมาจากหญิงชาวภูตผู้ต่ำต้อยอีกด้วยบอสจึงสั่งให้เซอร์แอคเตอร์มอบแหวนที่อยู่บนนิ้วมาให้กับเขาไม่อย่างนั้นเขาจะเอาเรื่องนี้ไปบอกให้กับคนอื่นว่าเซอร์แอคเตอร์นั้นมีหลานที่เป็นหัวขโมยทำให้เซอร์แอคเตอร์ต้องยอมทำตามที่บอสบอกแล้วเขาก็มอบแหวนล้ำค่าของเขาให้กับบอสไปแต่ว่าบอสนั้นก็ยังต้องการแหวนวงที่เหลือด้วยทำให้เซอร์แอคเตอร์ไม่ยอมและคิดจะจัดการกับเขาในทันใดนั้นลูกน้องของบอสก็ชักดาบออกมาเหมือนกันอาเธอร์จึงทำการฆ่าชายคนนั้นเพื่อช่วยเซอร์แอคเตอร์ส่วนบอสก็ได้ใช้จังหวะที่กำลังวุ่นวายรีบหนีออกไปจากโรงเหล้าซะก่อนและภาพก็ตัดมาที่สำนักแม่ชีในตอนนี้แม่ชีทุกคนได้มารวมกันตามคำสั่งของคาเดนหมดแล้วเหลือแค่มอร์กาน่าที่หัวหน้าแม่ชีบอกให้คอยดูแลผู้ป่วยอยู่ที่สถานพยาบาลแต่ว่าทันใดนั้นจู่ๆไอริสก็ถามว่าตอนนี้เด็กใหม่อยู่ที่ไหนคนที่เพิ่งจะมาถึงเมื่อคืนแล้วมีรอยแผลอยู่เต็มตัวซึ่งพอท่านพ่อคาเดนได้ยินแบบนั้นจึงรู้ว่าหัวหน้าแม่ชีนอร่ากำลังโกหกเขาอยู่เพราะทำไมเมื่อเช้านอร่าถึงบอกว่าเธอไม่ได้รับคนใหม่เข้ามาส่วนที่ทางฝั่งของสถานพยาบาลพอชายคนนั้นได้ฟื้นขึ้นมาและเจอกับนีมุยที่กำลังอยู่ในห้องเขาจึงพยายามจะบอกอัศวินแดงคนอื่นว่าตอนนี้นางแม่มดกำลังอยู่ที่นี่พอหมอกันน่าเห็นแบบนั้นจึงแอบวางยาพิษเพื่อทำให้เขาตายก่อนที่เขาจะบอกให้คนอื่นรู้ว่านีมุยคือแม่มดแล้วหมอกันน่าก็รีบพานีมุยหนีออกไปจากห้องทันทีต่อจากนั้นพอหัวหน้าแม่ชีกับคาเดนได้พากันเข้ามาถึงพวกเขาก็เห็นว่าตอนนี้ชายคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วแถมเด็กใหม่กับมอร์กาน่าก็ได้หายตัวไปด้วยซึ่งในขณะเดียวกันนี้มอร์กาน่ากับนีมุยที่ได้แอบหนีออกมาก่อนทั้งสองก็พากันมาถึงยังเส้นทางใต้ดินที่มีแค่มอร์กาน่ากับซีเลียเท่านั้นที่รู้มอร์กาน่าจึงบอกให้นีมุยเดินทางไปตามแม่น้ำมันเป็นทางเชื่อมออกไปยังป่าพอไปถึงที่นั่นแล้วจะมีพาหนะมารับให้บอกพวกเขาพาไปส่งยังเมืองที่ชื่อว่ากลาแมเพราะตอนนี้อาเธอร์กำลังอยู่ที่นั่นหลังจากนั้นพอนีมุยได้ออกเดินทางไปแล้วมอร์กาน่าก็กลับไปยังสำนักแม่ชีและแกล้งทำเหมือนว่าเธอถูกแม่มดเลือดหมาป่าทำร้ายมาพร้อมกับหลอกคาเดนว่าตอนนี้นางกำลังหนีไปเมืองฮอกบรีดพอคาเดนได้ยินแบบนั้นเขาจึงสั่งให้ลูกน้องเตรียมออกค้นหาทันทีพร้อมกับสั่งให้จับตัวหัวหน้าแม่ชีนอร่าออกมาแล้วนำตัวไปลงโทษที่ยอมให้ความช่วยเหลือแก่พวกศัตรูตัดภาพมาที่ทางฝั่งของนีมุยพอเดินทางมาตามที่มอร์กาน่าบอกไว้แล้วเธอก็ได้พบกับรถม้าคันหนึ่งที่ผ่านทางมาพอดีแล้วชายที่อยู่บนรถก็ลงมาให้ความช่วยเหลือกับเธอซึ่งตอนนี้ข้างในรถก็ยังมีพวกภูตเผ่านาคีนั่งมาด้วยเพราะหนีจากการไล่ล่าของอัศวินแดงมาเหมือนกันนีมุยก็เลยได้นั่งรถม้าไปกับพวกเขาแล้วออกเดินทางไปยังเมืองกลาแม จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ท่าเรือแห่งหนึ่งได้มีชายที่ชื่อว่าแอรอนอาศัยอยู่กับแม่และในขณะที่เขากำลังถูกแม่สั่งให้ไปจับปลามานั้นจู่ๆเขาก็ได้พบกับพิมพ์ที่หนีรอดจากพวกอัศวินแดงมาได้และแอรอนก็เคยรู้จักกับพิมพ์มาก่อนเพราะทั้งคู่เคยค้าขายตาข่ายจับปลาด้วยกันแอรอนจึงพาพิมพ์เข้าไปข้างในบ้านแล้วขอให้แม่รับพิมพ์เข้ามาอยู่ด้วยตัดภาพมาที่เมืองกลาแมหลังจากที่อาเธอร์ถูกจับได้ว่าเป็นหัวขโมยแถมยังเคยรู้จักกับแม่มดเลือดหมาป่าอีกทำให้อาเธอร์ต้องถูกพวกอัศวินแดงจับตัวไว้และก็ทำให้ดาบแห่งอำนาจตกไปอยู่ในมือของพวกอัศวินแดงด้วยต่อจากนั้นพวกเขาก็คิดจะนำตัวอาเธอร์และดาบไปมอบให้กับคุณพ่อคาเดนแต่ทว่าในระหว่างที่กำลังออกเดินทางไปอาเธอร์ก็แอบไขกุญแจมือของเขาออกมาได้สำเร็จแล้วชิงจัดการกับคนที่กำลังคุมตัวเขาอยู่ในรถม้าจากนั้นอาเธอร์ก็กระโดดลงจากรถแล้ววิ่งหนีเข้าป่าไปส่วนทางฝั่งของพวกนิมุยพอเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งแล้วคนในรถม้าก็บอกให้นิมุยเดินทางต่อไปด้วยตัวเองเพราะพวกเขาไม่สามารถไปส่งได้ไกลมากกว่านี้เนื่องจากจะต้องเดินทางไปตามหาพวกภูตที่เหลือต่อและที่กลาแมก็อันตรายเกินไปสำหรับพวกเขาในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของมอร์กาน่าหลังจากที่คุณแม่นอร่าได้ถูกจับตัวไปลงโทษทำให้มอร์กาน่าคิดว่าที่นี่คงไม่ปลอดภัยสำหรับเธออีกแล้วมอร์กาน่าก็เลยตัดสินใจที่จะหนีออกไปจากสำนักชีแล้วเธอก็บอกลากับซีเลียที่เป็นคนรักของเธอจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของอาเธอร์ที่ตอนนี้เขาได้หนีกลับมายังเมืองกลาแมอีกครั้งซึ่งในขณะเดียวกันนี้นีมุยก็ได้เดินทางมาถึงเหมือนกันและก็ได้พบกับอาเธอร์ที่กำลังเร่ร่อนอยู่ในเมืองนีมุยจึงเข้าไปถามเขาด้วยความโมโหว่าตอนนี้ดาบของเธออยู่ที่ไหนอาเธอร์ก็บอกว่าพวกอัศวินแดงเอามันไปแล้วทำให้นีมุยยิ่งโกรธที่เธออุตส่าห์ไว้ใจแต่อาเธอร์กลับขโมยมันไปจากเธอนีมุยจึงบังคับให้อาเธอร์พาเธอไปตามหาพวกอัศวินแดงเพื่อจะเอาดาบเล่มนั้นกลับคืนมาส่วนทางฝั่งของพิมพ์ที่กำลังอาศัยอยู่กับแอรอนในท่าเรือระหว่างที่เธอกำลังทำความสะอาดพื้นอยู่นั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายซึ่งพอพิมพ์ได้มองขึ้นมาเห็นใบหน้าของเขาเธอก็รู้สึกชอบชายคนนี้ขึ้นมาทันทีแต่ว่าแอรอนก็ดันเรียกให้พิมพ์ไปช่วยงานซะก่อนทำให้เธออดได้ทำความรู้จักกับชายคนนั้นส่วนนิมุยกับอาเธอร์ที่พากันกลับเข้าป่ามาอีกครั้งทั้งสองก็ได้พบกับรถม้าของคนที่เคยช่วยนิมุยไว้เมื่อก่อนหน้านี้ได้ถูกพวกอัศวินแดงจัดการไปและคนที่อยู่ในรถก็เสียชีวิตไปจนหมดเหลือเพียงเด็กสาวชาวนาคีที่ไม่รู้ว่าหายตัวไปไหนนีมุยจึงลองตามรอยที่พบเห็นแถวนั้นไปเรื่อยๆจนได้พบกับพาหนะของพวกอัศวินแดงที่กำลังจอดพักกันอยู่และเมื่อนีมุยได้ลองเข้าไปค้นดูของข้างในรถในที่สุดเธอก็ได้เจอกับดาบแห่งอำนาจอีกครั้งและพวกอัศวินแดงก็กำลังพากันอาบน้ำอยู่ที่ลำธารด้วยความโกรธแค้นนีมุยจึงตามลงไปจัดการกับพวกมันข้างล่างจนสามารถฆ่าพวกอัศวินแดงไปได้เกือบหมดแต่ว่าเธอก็พลาดท่าถูกพวกมันคนหนึ่งจับกดน้ำไปซะก่อนอาเธอที่ตามมาเห็นเข้าจึงรีบลงไปช่วยแล้วพาตัวเธอกลับขึ้นมาบนฝั่งได้ทันทำให้นีมุยรอดชีวิตมาได้ต่อจากนั้นในระหว่างที่นิมุยกำลังจะออกเดินทางไปต่อจู่ๆเธอก็ได้พบกับเด็กชาวนาคีคนนั้นอีกครั้งเพราะแอบหนีออกมาได้ก่อนที่จะถูกพวกอัศวินแดงจัดการนีมุยกับอาเธอร์จึงพาเด็กคนนั้นออกเดินทางไปด้วยกันตามเส้นทางที่พวกภูตคนอื่นๆได้ทำเครื่องหมายทิ้งเอาไว้บนต้นไม้และในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของสำนักแม่ชีไอริสก็ได้ทำการเผาที่นั่นทิ้งไป เพราะเธอเห็นว่าพวกแม่ชีไม่มีความซื่อตรงต่อศรัทธา เธอจึงอยากที่จะไปเข้าร่วมกับพวกอัศวินแดงแทน